มะเขือเปราะมะเขือเปราะ นี่ มะเขือเปราะนี่เรา แกะเมล็ดพันธุ์เข้าไป หวานๆเลยโรยไว้หลายที่แล้วนะ ในช่วงฤดูฝนเนี่ยถ้าเกิด ใครมี เอ่อพวกไม้ผลอะไรที่เขาแก่ ก็รูดเอาไปโรยหวานได้เลย พวกโหระพากับเพลาอะไรอะไรแบบเนี้ย แมงลักยี่รารูดเลย แล้วก็ไปโรยโรยหวานๆไว้เพราะช่วงนี้ฤดูฝน นะ ช่วงฤดูฝนเนี่ยแหละเหมาะมากที่จะเพาะปลูกตัดกิ่งปักชำนี่ก็ตัดกิ่งปักชำได้ มะเขือเปราะนี่กินดีลดน้ำตาลในเลือดลดไขมันลดความดันได้ดีมากเลย ปลูกเองกินเองแล้วมันจะได้กินแบบสบายใจด้วยนะเอาไปแกงก็ได้นี่ เอาไปแกงส่วนมากเราจะกินสดไง คือกินผักสดๆเนี่ย ไม่ได้ผ่านความร้อนใดๆทั้งสิ้น เราเลยต้องปลูกกินเอง นะ เรามีสารพัดมะเขือ มะมะเขือ เอ่อเปราะม่วง มะเขือลาย นั่นแหละของสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้น อุ้ยเอาขึ้นปกคลิปไปก่อนนะจ๊ะ หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้
เดินไม่มีแรงสำเร็จก็
แค่นี้นะ